คลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วน อย่างมากเลยนะ
ค่ะ
น้องเล็กเพราะว่าไปได้สูตรสมุนไพรทางเลือก
อืม
ที่คนที่เป็นนิ่วเนี่ยต้องฟังเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะหรือเป็นนิ่วที่ไต ปวดเจ็บปวดทรมานมากนะฮะแล้วซึ่งก็ต้องอาจจะต้องไปฉายแสงผ่าตัดอะไรต่างๆอันนี้พอไปรู้ข่าวมาแล้วปรากฏว่ามีการยืนยันจากผู้ใช้จริงเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณซึ่งเขาได้ผล
ค่ะ
ก็ต้องต้องรีบมาบอกเป็นวิทยาทานด่วนเลยฮะ ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยไหนจะต้องไปผ่าตัดเสียเงินเสียทองเป็นแสนไปนอนโรงพยาบาลเสียเวลาเจ็บตัวด้วย
อืม เจ็บตัวด้วย
ฮะวิธีทำก็ง่ายใช้ก็ง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทำยังไง
ค่ะ ก็คือใช้เหล้าขาวหนึ่งเป๊กนะคะ เหล้าขาวหนึ่งเป๊ก แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ
เป๊กหนึ่งนะต้องให้ได้เป๊กหนึ่งอ่าเป๊กหนึ่ง
ค่ะเป๊กหนึ่งอ่า แล้วก็วิธี เอ่อ ดื่มนะคะ
ดื่ม
ก็คือก่อนนอน
ก่อนนอนฮะ
ค่ะ
อ่าสองคืนติดต่อกันเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะสูตรเขาเนี่ยสองคืนติดต่อกันคืนแรกก็คืนที่สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณเอาไปฉี่ใส่กระโถนหรือใส่ขวดไว้เลยเพื่อพิสูจน์ยืนยันว่าอาจจะมีก้อนนิ่วก้อนตะกอนตกมาเลยนะที่เขาทำกันแล้วได้ผลมากครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงิน
ค่ะ
และไม่เจ็บตัว
ไม่เจ็บตัวด้วย เราคนก่อนนะคะ ค่ะ
คนแล้วดื่มเลยสองคืนติดต่อกันแล้วมาฟังผลกัน
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าได้ผลดีแล้วช่วยแชร์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ